อุ่มากอย่างที่บอกเลยว่าเป็นความสุขที่อุ่นมากแล้วก็เป็นก็จะเป็นความทรงจำที่มีสุดมีชีวิตนะครับแต่ว่าเราจะมาจมจ่องกับนี้ไม่ได้เราจะต้องลุกขึ้นแล้วจมจ่องแปลว่าจมจ่องแปลว่าแบบว่าจมลงไปคือเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่เพลงที่กล่อมนะครับผมใช่หลายข้อหาแล้วครับฉันมีควาจับได้ทีนี้ทีนี้พี่แมพรุ่งนี้ขออย่างหนึ่งไม่ใช่ชุดนี้อ่ะขอชุดที่สั้นอย่านี้มันได้แค่เอวสั้นจริงๆเลย ใครก็ปนชุดอะไรต้มาคนี้ด้วยนะครับต้องมาดูะบอกเลยนอกจากนอกจากโชว์จะไม่ไม่ชมตงดีกาดีดีก็นอกจากมาดูเราร้องนี้แล้วก็มาดูชุดพวกเราด้วยนะครับกคนใช่เพลงอไปครับนี่ผมลืมนะว่าเพงอะไรกันต่อไปเพลงสุดท้ายเล้วร๋อสุดท้ายแล้วแต่ว่ายังไม่หมดวันนี้ ยังมีศิลปิพอีกสองท่านเอยถูกต้องครับผมถามนิดเดียวที่นั่งกันอยู่นี่ตั้งแต่ต้นงานเมื่อยไหมครับไม่ลองยืนดูบ้างหรออฮะนนะไรแลพีตองต้องพูญี่ปุ่นนะูดภาษาญีุนดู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 ดดูดูดูดดูดูเดูดูดูเดูดูด Okay, Okay, okay. Okay, okay. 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 Oh! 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 ดิ้นรนรักมันทำให้ใจดิ้นนกักไปก่อนไม่รักทำอห้ดิ้นทำให้รักฉันสียทข้่ิดมาฉันมีระพิชฌามอม่จอที่เกิดตลอดจะเกิดไปอแต่เธอจะว่